สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ นี่ จะพามาเก็บหอมป่าไปทำอาหารอีสานแบบบ้านเราก็คือส้มผักดองนะคะ แต่ว่าก่อนเก็บเรามาชมดอกไม้กัน อันนี้เป็นดอกทอนะ ก็มันยังไม่ร่วงเราต้องรีบชมนะคะ ชมแล้วชมอีกก็ได้นะคะ แล้วก็ ก่อนพาไปเก็บเพื่อนๆก็อย่าลืม กดติดตาม กดติดตามเลยนะคะ กด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามเลยค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ โอเค นี่ดอกนะคะ ดอก ดอกท้อนะคะ ดอกท้อ ดอกพีช ลูกพีชนะคะนี่ แบบนี้เลยหน้าตานะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ โอเค ได้เวลาเก็บหอมกันแล้ว นี่เป็นหอมป่านะคะ ก็จะมาเลือกต้นที่มันอวบๆหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ต้องเป็นหัวมากนะ เพราะว่าใบมันจะแข็งเนาะ เรากินใบนี้ก่อนเลยนะ ต้นนี้นะคะ นี่ เพราะว่าถ้าเรากินหัวเนี่ย เราต้องรออีกนิดนึงนะ รออีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะกินใบด้วยแบบ สไตล์ส้มผักดองนะก็จะต้องเอาประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าถ้าแก่ไปเนี่ยเขาจะ ใบแข็งนะ ใบแข็ง นี่ ถอนไปเลยทั้งรากทั้งโคนแบบนี้ไม่ต้องห่วง เพราะเรามีเยอะนะคะ มีเยอะค่ะ ก็ไปล้างนะคะ ล้าง
市役所です。現在、東大崎市内ではちじゅうはっさいの男性が行方不明となっています。黒色の若草色の自転車に
ตอนนี้เขาประกาศ เอ่อ ที่อำเภอประกาศว่า
乗っています。
ประกาศหาคนนะคะ คนหายนะคะ
白髪で身長は
คุณ คุณลุงวัยแปดสิบนะคะ
ひゃくごじゅっセンチくらいです。情報がありましたら、市役所へ連絡を
บรรยากาศแบบว่าถึงจะอยู่ในบ้านนอกบ้านป่าก็
お願いします。
เราไม่ได้ไปถอนที่เขาเนาะ ก็เลยมีเสียงแบบแบบแบบนี้ด้วยนะ โอ้ ถอนง่ายมากเลย เพราะว่าฝนตก อืม เพื่อนเราก็เก็บ ประมาณนี้แหละเนาะ เราเอาไปอ่าไปกินเนาะไม่เยอะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บใหม่ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ นี่จ้า โอเค เดี๋ยวเราไป ทำหอมดองแบบ บ้านๆเลยนะคะ สูตรเราเองนะคะ แซ่บๆกับหอมป่าใช้หอมป่านะคะ ไปกันเลยจ้า
อันนี้เป็นหอมป่านะคะที่ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราจะมาดองหอมป่ากันนะคะ นี่นะคะ ตัดรากตัดอะไรออกเสร็จเรียบร้อย อันนี้ ใส่จะใส่กระหล่ำปีไปด้วยค่ะ แต่ว่า หอมเราจะต้องตัดก่อนนะคะ ไม่เอาไม่เอาแบบยาวๆนะคะ เดี๋ยว ติดคอ ก็ ตัดครึ่งหนึ่งเนาะ เออ เป็นส่วนนี้กับส่วนนี้ โอเค ยำ เกลือกับอันนี้ก่อนเนาะ เพราะอันนี้มันจะช้ำเราก็จะใส่ทีหลัง เราใส่ เกลือแบบไปก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราล้างออกเนาะ กำสองกำอะไรเงี้ยแค่ อันนี้เนาะ อันนี้สไตล์เรานะไม่ได้ไม่ได้สอนทำอาหารนะ <laughs> สไตล์เราค่ะ ก็ พยายาม แล้วเราก็ใส่หอมไปเนาะ ใส่เกลือไปอีก หอมนี่เขาจะเผ็ดกว่าหอมบ้านเรานะคะเขาก็เป็นหอมป่า เผ็ดร้อนกว่านะคะ โอ้โหแค่ยังไม่เป็นเลยก็น่ากินแล้วนะคะ นี่ ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ การต้มผักหอมป่าใส่ กระหล่ำปีนิดหน่อยเพื่อความกรอบเกร็บ กรอบๆนะคะ นี่ ไม่ต้องช้ำมากก็ได้เนาะ นี่พอน้ำน้ำน้ำก็เริ่มออกแล้วค่ะนี่น้ำเริ่มออกแล้ว น้ำขม โอเค ล้างออก ซิมเบิ่งนะคะซิมเบิ่งว่า ความเค็มนี่โอเคหรือยัง โอเคนะ ไม่เค็มมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วล่ะไม่ต้องดองแล้วมั้ง อืม อืม ใส่กระปุก ใครจะใส่ ผงนัวปรุงรสไป ก็ได้เนาะ ใส่น้ำอุ่น ลงไป หรือน้ำข้าวน้ำซาวข้าวแต่ว่านี่ใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นนะคะแล้วก็ข้าวปกติปกติใช้ข้าวเหนียวเนาะแต่ว่าการไม่มีข้าวเหนียวกันก็เอาข้าวญี่ปุ่นแหละ ข้าวญี่ปุ่นนะคะก็ออกเหนียวเหนียวนิดนึง แต่ก็ใส่ไปเถอะนะ ประมาณนี้เราก็กินกันได้แล้วนี่ใส่ไป ใส่โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็น ผักดองผักส้มนะคะ เดี๋ยวชิมดูเป็นหรือเปล่า โอ้เป็นด้วย เปรี้ยวนะคะเปรี้ยว เปรี้ยวกำลังดี โอเคคลิป ทำ เอ่อผักป่านะคะผักป่า ผักส้มผักป่าดองไอ้ส้มหอมดองนะคะ ก็ นี่ค่ะโอเคก็มาทำให้ดูเนาะ ส้มหอมดองนะคะนี่หอมหอมล้วนๆนี่นะคะหอม เจ้าแต่หอมอย่างเดียวก็ได้เนาะเพราะว่าหอมป่าเยอะ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่กระหล่ำปีนี่ใส่กระหล่ำปีเยอะไปหน่อย เสียดายหั่นแล้ว แซ่บ แซ่บมากเดี๋ยวต้องทำอีกจัดอีกนะคะนี่จัดอีก